คอ
ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้ยักษ์ต่อยหาด ว่าแล้วมันก็จะเลยต่อยชั้นใหญ่เลยเนี่ย นี่นะ อย่าวิ่งนะ ไอ้ที่อ้วนนอนนั่นน่ะฮะ ไปเกา ไปเกาตรงไม้ไม้แล้วกัดคอขาด
เป็นไรลูก นี่อย่าเข้าไปเดี๋ยวหมากัดไม่เอา
ไม่ได้ไม่ไม่ไปพร้อมหรอก
มันไม่แน่มันไม่นอนอย่าไปยุ่ง นึกว่าอยู่แถวไหนวะเนี่ย
แปลกหน้าอยู่แถวๆนี้นะ มดอ่ะคนแปลกหน้าจะขโมยบ้านหลังเก่าทำไม
ก็มันมีเรื่องมีราวได้ตลอดแหละอย่างโง่
ขโมยบ้านหรู
พูดมากนะไอ้ไทม์ ใครของใครของใครก็รักเว้ย
ต่อน่ะมีบ้านหลังมีชั้นสองเลยเห็นไหม ๆเฮ้ย ไม่ได้ดูให้